มีอยู่ เหลืออยู่สี่อัน <laughs> หรือลุงยาก็จะลอง อ่า โยนขึ้นนะครับ แล้วก็จะรับดูนะครับว่าอาจจะได้อันไหนเนาะ นะครับ อ่ะได้อันนี้นะครับ อ่ะนะครับ ครับ ก็ว่านพ่อปู่ฤาษี หรืออ่าเฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ อ่ากำลัง ใบกำลังม้วนสวยเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าสองยอด อ่ะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ลุงยามาขอ โชคขอลาภพ่อปู่ว่านลูกไก่ทองนะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาจะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มฝ่าแล้วนะครับ ก็ ลุงยาวางไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็ แต่ลุงยาจุดธูปสามดอกขอโชคขอลาภพ่อปู่ว่านลูกไก่ทองนะครับ อันนี้ก็จะมาจุดธูปเสียงทายนะครับ ยุงเยอะมาก <laughs> อ่าก็ขอโชคขอลาภวันที่สิบหกอ่ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงยาจุดธูปก่อนนะครับ ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมาก อ่ะครับเดี๋ยวลุงยาก็จะ เอาออกมาหมดเลยนะครับ <laughs> ก็ อ่าจะลอง อ่า นี่นะครับมีอยู่ <laughs> เหลืออยู่สี่อัน <laughs> เหลือลุงยาก็จะลอง อ่า โยนขึ้นนะครับแล้วก็จะรับดูนะครับว่าอาจะได้อันไหนเนาะ นะครับ อ่ะได้อันนี้นะครับ อ่ะนะครับ อ่ะได้อันนี้เดี๋ยวลุงยา เอาอันนี้วางวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเก็บ ที่หล่นพื้นใส่ เอาละ อ่ะเดี๋ยวลุงยาจะจุดนะครับ อ่ะก็ชมชมความงามพ่อปู่ อ่าว่านลูกไก่ทองอีกรอบนะครับนี่นะครับยอดกำลังกำลังงามเลยนะครับเนี่ยนะครับ ยอดสวยมาก นี่นะครับเดี๋ยวลุงยาส่องให้ดู นะครับ ก็ขนสีทองกำลังสวยเลยครับนี่ครับ อ่า ว่านสีทองกำลังกำลังงอกนะครับอ่ะเดี๋ยวลุงยาจะจุด นะครับ อ่ะลุงยาจุดแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปลุงยาก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยๆงวดนี้นะครับสิบหกกรกฎาคมเนาะ อ่ะครับเดี๋ยวลุงยาจะจุด หักไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเอากล้องไว้ตรงนี้นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็ ครับ ลุงยาจะเอากล้อง เสียบไว้เลยนะครับ <laughs> เห็นนะครับยังไม่เข้า นั่นแหละ ขยับนิดนึงนะครับ ครับ ก็ว่านพ่อปู่ฤาษี หรืออ่าเฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ อ่ากำลัง ใบกำลังม้วนสวยเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าสองยอด ครับ ก็ <laughs> ก็เอ่อ ตรงกับที่ลุงยาปล่อยปลาดุกเมื่อเช้านี้นะครับอ่าปลาดุกสิบหกตัวนะครับ <laughs> อ่าขอ ขอจุดธูปเสียงทายขอพ่อปู่ว่านลูกไก่ทองได้อ่าสามหนึ่งหกนะครับ ก็อ่าเพื่อนๆที่รับชมก็งวดนี้ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวย อ่าร่วมกันนะครับ ลุงยาก็อ่า บนถวายสังฆทาน แล้วก็ ผลไม้ขนมหวานน้ำแดงนะครับ แล้วก็ คือถ้าถูกสามตัวตรงๆลุงยาบนไว้นะครับว่าจะถวายสังฆทาน น้ำแดง ผลไม้แล้วก็ ขนมหวานแล้วก็รำถวาย หนึ่งเพลงนะครับ ถ้าถูก เลขที่ พ่อปู่ว่านลูกไข่ทองให้นะครับ ก็คือสามหนึ่งหกเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เราตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่ม <laughs> ห้าทุ่มกว่าแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดี อ่าร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้นะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ นะครับ